เต้นตะเรนตะเรนตะเรนโอ้โหเปิดพิธีได้งามมากนี่ครับมาตามสัญญาครับหลังจากที่เรามี24ดวงไว้แล้วนะครับแล้วก็12ดวงเราก็มีแล้วนะครับ ผมสัญญาไว้กับ FC และเพื่อนๆนะครับนี่ครับตัว3หัวเราจัดมาแล้วนะครับ3หัว18ดวงไฟนะครับเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยภายในจะได้อะไรกันมาบ้างนะครับมาดูกันเลยครับนี่ครับอย่างแรกก็จะเป็นคู่มือการใช้งานก่อนเลยนะครับและก็การแพ็คของเขานะครับไอ้เพื่อนๆดูนี่ครับมีควงน้ำหนาๆกันกระแทกนะครับแล้วก็ดึงควงน้ำออกมา ดึงออกมาว้าวว้าว ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ3หัวนะครับอ่ะยกออกมาดูเลย นี่ครับต้องระวังนะครับ3หัวนี้เอาอันนี้ลงไปก่อนฟึบ นี่ครับ12ดวง24ดวง18ดวง3หัว อ่ะเบื้องต้นสภาพมาเรียบร้อยนะครับมาในสภาพที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทดสอบเปิดดูนะครับเอาครับภายในกล่องนะครับเราก็จะได้ตัวขา สำหรับอ้อยเขวนนะครับ เพราะว่าตัวฐานด้านล่างของเขาสามารถอ้อยแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นสาย AC เริ่มจากการเสียบปลั๊ก AC นะครับเสียบเข้าไปด้านหลังของเขา ฟึบ แล้วก็ตัวปลั๊กเอาไปเสียบเลยนะครับ ด้านนี้ให้เพื่อนๆดู พุท น่าจะไม่ติดกับดวงนู้นนะครับ โอเค เสียบปลั๊กครับ และนี่ก็จะเป็นไฟหมุนไฟเลเซอร์18ดวง3หัวที่ทุกคนรอคอยนะครับ ได้สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับที่ส่วนหัวของเขาจะมีเลเซอร์ด้วยนะครับนี่ครับเพื่อนๆดูมีเลเซอร์ด้วยนะครับ มีเลเซอร์นะครับไฟดิสโก้3หัวตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูการตั้งค่าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งค่าอยู่ตามเสียงเพลงนะครับเราตั้งค่าลองดูครับเหมือนกันไหม SXND ไปในโหมด auto ความเร็วระดับ 9 โอเค Enter และผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูในความเร็วระดับ 9 นะครับในโหมด auto รอเขาเซตค่าแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เขาจะฟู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  นี่ครับได้แบบนี้เลยนะครับมีเลเซอร์ครับมีเลเซอร์แสงสีเขียวแสงสีแดงและก็จะเป็นแสงสีน้ำเงินนะครับ สวยมากครับ3หัวตัวนี้ได้ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกับดวงนี้ด้วยนะครับเป็นดวง24จุดไฟนะครับมี LED มีไฟแฟลชมีไฟเลเซอร์เหมือนกันใครที่กำลังมองหาไฟดิสโก้3หัว18 LED มีเลเซอร์จัดเลยครับพิกัดตะกร้าด้านล่างก่อนที่สินค้าจะหมดอีกรอบ